สวัสดีครับ ก็มาเจอกับช่องของช่าง Channel อีกแล้วครับ วันนี้อยู่ว่างๆก็มาเจอปัญหาแล้วครับ นี่คือ มดครับผม มด ขึ้นกระสอบข้าว เต็มไปหมดเลยครับผม ดูสิครับ ขึ้นมาหมดเลย ทำยังไงดีเนาะ ให้ มดออกจากข้าว โดยที่ข้าวไม่เสียหาย บางคนก็จะเอาไป ผึ่งแดดเนาะ แต่ว่าด้วยจำกัดพื้นที่ อย่างที่ผมอยู่ มันก็จะเป็นคอนโด เราก็ไม่สามารถเอาไป ผึ่งแดดได้ ก็เลยค้นพบวิธีหนึ่ง วิธีนี้ ก็ค้นพบโดยบังเอิญนะครับผม
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องหาโต๊ะที่มีสี่ขานะครับผม อาจจะเป็นโต๊ะเหล็ก แบบนี้หรือว่าเป็น เก้าอี้ยางก็ได้นะครับผมที่มีสี่ขานะ แต่ขอให้มัน รองรับน้ำหนัก กระสอบ ปุ๋ยที่ใส่ข้าวได้ สังเกตตอนนี้ ก็ยังมีมด เต็มเลยครับ ทั้งถุงข้าวเจ้าและข้าวเหนียวนะครับผม มาดูกันเลยครับว่าเรา จะใช้วิธีอะไรขั้นต่อไป
นี่เลยครับ ตัวช่วยของเรา ก็นี่คือ ใช้อาร์ตหรือว่ายาฆ่ามดเนาะ อะไรก็ได้เชลท็อกอะไรก็ได้ อ่า เราจะฉีดลงไปที่ที่ขามันนะครับผม ฉีดตรงขามันเลย ขาสี่ขาถ้าเป็นโต๊ะก็ฉีดที่ขาโต๊ะ รอบๆขาโต๊ะไว้นะครับผม อ่า ฉีดไว้ทั้งสี่ขา อ่า แต่ห้ามไปฉีดใส่ข้าวนะครับ อ่าเดี๋ยวข้าวจะ มีพิษ <laughs> ฉีดใส่ขาเลยครับผมทั้งสี่ขาเลย ฉีดรอบๆรอบๆขา ฉีดทั่วๆนะครับผม ทั้งสี่ขา ธรรมชาติของมด มันก็จะ ขนข้าวกลับรัง เมื่อมันจะกลับรัง มันลงมาไม่ได้ มันก็จะผ่านน้ำยา พอผ่านน้ำยาแล้ว มันก็จะตาย ฉีดแบบนี้ก็ จะต้องทิ้งไว้นะครับผม ทิ้งไว้ประมาณ วันหนึ่งถึงสองวัน มันจะไม่เหมือนการตากแดดนะครับผม ตากแดดมันก็แป๊บเดียวมันก็จะออกแต่ว่าตรงนี้เรา สถานที่เราไม่อำนวย ในการเอาข้าวไปตากแดดได้ เราก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับผม วิธีนี้มันก็อาจจะ ระวังนิดนึงเรื่องสารเคมีเนาะ เรามาดูกันว่า ผลมันออกมายังไงครับผม ผ่านไปหนึ่งวัน ก็เริ่มจะมีมดลงมาแล้วครับ นี่ก็คือมดที่มันอยู่บนข้าว อ่าอ่าอยู่บนถังข้าวนะครับ มันจะลงมาที่ขา ขาโต๊ะหรือขาเก้าอี้ที่เราตั้งไว้ สังเกตดูได้ว่า ว่ามันลงมาตาย ตองตัวงอหงิกเลย ขานี้ด้วยฮะดูสิครับ รถมดมันลงมา จากข้าวแล้ว สังเกตได้ว่ามันลงมาตายแล้วก็เราก็มาสังเกตที่ กอข้าวเออถุงข้าว ว่ามีมดไหมดูสิครับ มดไม่มี มด ไม่มีสักตัวเลยครับ มดมันลงมาตายข้างล่างหมดแล้ว โดยที่มันไม่ได้เอาข้าวลงไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นวิธีหนึ่ง ง่ายๆซึ่งผมก็ค้นพบ โดยบังเอิญ ก็เลย เอามาแชร์ เพื่อนๆดูสิครับสังเกตในข้าวไม่มีมดเลย ถ้าเป็นประโยชน์อย่างไรก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องของช่าง Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ